มาอีกแล้วค่ะ อีกชุดหนึ่งชุดแยกนะคะ ชุดแยก ดูนะคะ เริ่มแต่ลาวทีวีเลย ไม่ได้ทำนานแล้ว แต่ถ้าประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเวลาจะทำให้ค่ะ วันนี้ก็ง่วง ง่วงจัดง่วง <laughs> จนเขียนผิดเขียนถูกนับเลขไม่รู้กี่รอบ นับไม่เสร็จตะกะทีหนึ่ง ตายตาย สุดยอดเลย อะไรจะขนาดนั้น ง่วงก็ไม่หลับไม่นอน มัวเพลินทำสนุก นับผิดเขียนผิด นอกจากจะดวงดีจริงๆนะคะ ไม่รู้สลับกันตัวไหนละ <laughs> ถ้าสลับกันก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ลองดูรอบแรกก็แล้วกัน เอาตัวเด่นมาจิ้มดีกว่านะคะ อย่างสมมติว่า 02 17 25 อะไรเงี้ย เนี่ยเด่นๆเนี่ย เพราะว่ามันจะคล้ายกันหมดเลยนะ ที่ดูดูนี้ก็มีแค่ 0145 เนาะ ก็ 7 แค่นี้เองนะ 01 4 5 7 8 ประกอบ 9 ก็ประกอบ 3 ก็ประกอบนะคะ มี 0 0 1 2 3 0 1 2 แค่นี้ที่เด่นจัด แปลก เพราะว่าเลขออกคล้ายกันนะวันนี้หวยออกคล้ายกันนะ คล้ายกันมาก เลขก็เลยถึงคล้ายกันนะคะ คือที่คล้ายกันก็คือเลขไหลนะคะ เลขมันจะไหลไหลคล้ายๆกัน มันก็เลยเวลาออกมามันจะทำออกมาจะเป็นชุดอย่างเงี้ย จะเลขคล้ายกันค่ะ เพราะว่าหวยหุ้นทุกอย่างนี่จะคล้ายๆกันเลยนะ เวลาเราทำนะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ไม่งั้นจะไม่ลงตัวเลย ถ้าทำไอ้นี่แล้วเป็นตัวนั้นมันจะไม่ลงตัวเลยนะคะ หุ้นหรือว่าเลขอะไรเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าฮานอยหรืออะไรนะ ถ้าทำออกมาแล้วจะเหมือนกันเลยนะคะ สังเกตทำมาปีกว่าๆแล้วจะ2 ปีละ สังเกตได้ค่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ